เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยฮะมีผมนะเราก็บอยทีวีวันนี้ก็อยู่ในเกม
Okay.
Roblox กับแมพ Eat Simulator โอเคแล้วเป็นแมพแนว Simulator ที่จำลองการ Eat โอเคไปเริ่มเล่นกันเลยให้ไม่เป็นการเสียเวลา วู้ นี่มันอะไรวะเนี่ยเขามีแต่กินแล้วอ้วนขึ้นอันนี้กินแล้วสูงขึ้น เขากินอะไรอ่ะ โอเคแล้วก็เข้ามาอยู่ในแมปเรียบร้อยเดี๋ยว นี่ นี่พงตูเหรอ นี่พงมีเหรอ เป็นพงที่กระโปงที่สุดที่เคยเจอมา ใช่ไหม โอเคเราต้องกินเฟรนช์ฟราย ไม่มีน้ำจิ้มเหรอมันถ้ากินเฟรนช์ฟรายแล้วไม่มีน้ำจิ้มก็เป็นแค่อะไรวะขนมจีนที่ไร้น้ำยาอี อี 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 อีตอนนี้ผมก็ได้เงิน ตอนนี้ผมก็ได้ค่าฟุตมาประมาณสิบแปด ขายไปก็ได้สามสิบหกเหรียญ โอเคไปซื้ออะไรต่อได้อีกแอปเปิลพาย ยี่สิบสี่บาท
ว้าว
ก็ค่อนข้างที่จะ แพง แอปเปิลพายก็ออกมานอก safe zone เรียบร้อยผมไม่รู้ว่าจะโดนฆ่าหรือเปล่าแต่ว่าก็มาดิครับแต่ว่าขอไปขายก่อนแป๊บหนึ่งซื้อบลูเบอร์รี่พาย เพิ่มมาเท่าไหร่สามว้าว ค่อนข้างที่จะเยอะ นั่นแหละเยอะนั่นแหละ อะไรเนี่ยวิคาไลยูบีอะไรอย่างวะ อี อี
อี
นี่สเต็กเหรอ มันคืออะไรวะ สเต็กน่าจะสเต็กแหละ เงินไม่พอ อ้าวก็ซื้อไปแล้วนี่ สเต็ก เขากำลังพูดถึง Brookhaven เขาพูดอะไรอ่ะคุณผู้ชม บอกผมด้วยถ้าใครแปลถูกใช่ไหมเห็นว่าเขาจะโปรโมทแมป Brookhaven ผมว่าเป็นแมปที่เออ ไม่อยากพูดเดี๋ยว แฟนคลับเขามาด่าผมใช่ไหมไม่อยากให้ใครด่าด้วย ธุรกิจของเรากำลังจะไปดีใช่ไหม อีกไม่นานก็จะห้าร้อย sub ใครที่ยังไม่กดกดไอ้ใช่ไหม ไอ้ผมลืมบอกไปมันมีระบบ พี วี พี เอ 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 แต่ต้องอยู่นอก safe zone เอ้ยเข้ามาแล้วก็มาดิครับต่อยอืมอืม อืมตอนนี้เขาเจ็บมากโอ้เขาหนีเข้า safe zone ไปแล้วอ่ะคุณผู้ชมทำไงดี นั่นนั่นนั่นเบคอนเบคอน ต่อย ต่อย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  ต่อย Come on Come on man จะหนีไปไหนใช่ไหม ต่อย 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 No เขาหนีผมอ่ะคุณผู้ชมทำไงดี โอเคนะก็สมควรแก่เวลาแล้วใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยครับ สงสารคนตัดหน่อย แค่นี้แหละสงสารคนตัดหน่อยใช่ไหม นาทีละชั่วโมงเฮ้ย โอเคนะใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ